นวดไทยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่รู้ไหมว่าการนวดเป็นเพียงรูปแบบบริการหนึ่งในการดูแลสุขภาพ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยในระบบบริการสุขภาพของประเทศไทย การแพทย์แผนไทยมีอายุมากกว่าพันปี เห็นได้จากสมัยสุโขทัยที่ระบุว่ามีการสร้างสวนสมุนไพรบนเขาหลวง หรือเขาสัพพยา เพื่อเป็นแหล่งเพาะปลูกสมุนไพรสำหรับใช้รักษาโรคของประชาชน จนกระทั่งยุคสมัยที่การแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามามีบทบาท ส่งผลให้การแพทย์แผนไทยได้รับความนิยมลดน้อยลง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ องค์การอนามัยโลกได้จัดทำแผนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการแพทย์ดั้งเดิม ตามด้วยการออกปฏิญญาอัลมาอาตา และประกาศนโยบายสุขภาพดีทั่วหน้า Health for All โดยขอให้ประเทศสมาชิกใช้การแพทย์ดั้งเดิม และยาจากสมุนไพร เป็นส่วนหนึ่งของงานสาธารณสุขมูลฐาน มีผลให้บทบาทของแพทย์แผนไทย ในการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชน ได้รับการฟื้นฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กำหนดให้คนไทยทุกคน มีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขจึงจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการสนับสนุน และจัดบริการสาธารณสุข โดยจำแนกสิทธิการรักษาพยาบาลเป็น สาม ระบบใหญ่ ได้แก่ สิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า Universal Health Coverage Scheme สิทธิประกันสังคม Social Security Scheme และสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ Civil Servant Medical Benefit Scheme และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้บรรจุบริการการแพทย์แผนไทย เข้าสู่ระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยครอบคลุมการตรวจวินิจฉัย การรักษา และฟื้นฟู เช่น การนวดไทย อบ ประคบสมุนไพร การดูแลมารดาหลังคลอดการจ่ายยาสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติ ด้านสมุนไพร National List of Essential Medicine เก้าสิบเจ็ด รายการ ตลอดจนการให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพ เป็นต้น ส่งผลให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการการแพทย์แผนไทย จากหน่วยบริการของรัฐในทุกระดับได้มากกว่า หนึ่งหมื่น แห่งทั่วประเทศ และจัดตั้งกองทุนพัฒนาการแพทย์แผนไทยเป็นกองทุนย่อย เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการแพทย์แผนไทย โดยหากคำนวณจากประชากรผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า จำนวน สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะส่งผลให้มีงบสนับสนุนประมาณ เก้าร้อยสิบจุดหนึ่ง ล้านบาท ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของประชาชน โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ป่วยเข้าถึงบริการทางการแพทย์แผนไทย สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม ล้านครั้ง อีกทั้งยาและผลิตภัณฑ์สมุนไพร เป็นที่ยอมรับกว้างขวาง โดยการใช้ยาสมุนไพรในระบบสุขภาพ มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ส่งผลให้มูลค่าการบริโภคสมุนไพรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสามารถนำไปพัฒนา ต่อยอด และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ ทำให้มูลค่าการบริโภคสมุนไพรโดยรวม เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลค่ากว่า ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก จะเป็นการแพทย์ทางร่วม ในยุคสมัยที่เรากำลังเผชิญสภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลก จึงนำความรู้ ภูมิปัญญาที่พัฒนาต่อยอดกับความคิดสร้างสรรค์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อสร้างคุณค่าให้กับโลกของเรา